สบายดีพี่น้องสบายดีตอนสายๆเนาะ อากาศฮ้อนๆพี่น้องก็เลยว่ามานั่งอยู่แคมป์ห้วยเนาะ นั่งอยู่แคมป์ห้วย บรรยากาศ โอเคอยู่พี่น้องบรรยากาศดีเนาะเย็นเย็นสบาย ฝนตกมามื้อเช้านี้แต่ว่าก็ยังฮ้อนอยู่สวยมาเนาะ น้ำก็ยังบ่ไหลขึ้นแต่ว่าเฮ็ดให้น้ำห้วยขุ่นหน่อยหนึงเนาะ สำหรับวิดีโอนี้เราจะมาเว้าเรื่อง แบะคือเก่าพี่น้อง ก็มีหลายทามมีหลายท่านถามกันเข้ามาเนาะทาง YouTube ทางอ่า TikTok เฮาแล้วก็ทาง อ่า Facebook เฮาเนาะ เกี่ยวกับแบะพี่น้องหลายคนเห็นเฮาเอาคลิปลงไปเนาะเห็นแบะหลายเห็นเลี้ยงแพ เนาะเพิ่นก็เลยว่าสนใจ เนาะบางคนก็เคยเลี้ยงมาแล้วเป็น สี่ห้า ปีแต่บ่เคยแพร่ เนาะ ก็เลยว่าหลายท่านก็เลยว่าสงสัยว่าเนาะเลี้ยงจังได๋มันจึงแพร่ไวขนาดนี้แล้วก็ บ่ตาย บ่มักเป็นพยาธิเนาะ ฉะนั้นเราจะมาเปิด เผยเนาะเคล็ดลับและวิธีของการเลี้ยงอ่าแบ้เฮาแหละเนาะอยู่ฟาร์มเฮา ความจริงแล้วมันก็บ่มีหยัง พิเศษเนาะบ่มีหยังยาก พี่น้อง ปลา <laughs> ปลาทางหลัง ได้ยินเสียงปลาเนาะน่าจะแม่นขึ้นนำมาเนาะตัวใหญ่สมควรบางทรง ได้ยินเสียงแห้งเติบ โอเคมาเข้าเรื่องกันเลย อ่าหลายคนก็ สงสัยอยู่เนาะว่าเฮ็ดจังได๋ มันเลี้ยงมันคือว่าแพร่ หลายขนาดนี้แล้วมันบ่ตายบ่เป็นพยาธิหยังบ่เนาะหลายคนก็อาจจะสงสัยสำหรับฟาร์มเฮาเนาะความจริงแล้ว อ่าเฮาก็เลี้ยงมาได้สามปีปลาย เนาะ ก็ใกล้สิฮอดสี่ปีแล้วเฮาก็พบปัญหามาหลากหลายพี่น้อง เนาะบ่ว่าจะ พยาธิหยังก็ยาเนาะ น่าจะแม่นคล้ายๆคือกับพยาธิที่ว่าท่านเคยเลี้ยงแล้วก็เจอมาหั่นแหละเนาะ หลักๆบ่ว่าจะเป็น อ่าท้องอืดปากเปื่อย อ่าขี้แล้วขี้เหี่ยไปหยังต่างๆเนาะ บางครั้งก็ เป็นหวัดเป็นไอเจ็บหูเจ็บตาไปซะนะ พยาธิแบ้เนาะพี่น้อง เพิ่นว่าร้อยแปดพยาธิ เนาะ จากนั้นมื้อนึงเป็นแนวนึงมื้อนึงเป็นแนวนึง แต่ว่าฟาร์มเฮาก็พบพ้อปัญหามาบ่แม่นน้อยๆพี่น้องเอ้ยภายใน สามสี่ ปีนี้เนาะ แล้วพยาธิก็ บางครั้งก็แม่นเจอแบบพยาธิใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆเนาะ แต่เราก็พยายามซอกจุดที่สำคัญที่สุดแล้วแม่นพยายามซอกอ่าวิธีทางเนาะแล้วก็ซอกต้นปลายสาเหตุต้นเหตุที่ว่าเฮ็ดให้แบ้เจ็บป่วยหั้นย้อนหยังเนาะพี่น้องเนาะคือตัวอย่างท้องอืดเนาะมันมาจากหยังท้องอืดพี่น้องท้องอืดนี่ส่วนใหญ่มันจะแม่นเว้าเรื่องอาหารพี่น้องอาหารเนาะหลักๆมันอาหารกินหญ้าอ่อนเกินไปเฮ็ดให้ท้องอืดได้เนาะกินหญ้าเปียกเกินไปท้องอืดได้หรือว่าขี้เหี่ยเนาะอันนั้นถือว่าหลักๆเลยตัวนี้นะแล้วอันตัวที่สองท้องอืดขี้เหี่ยพวกนี้เว้าเรื่องแม่ท้องพี่น้องเนาะอันนั้นมันปัญหาที่สองเนาะท่านก็ต้องได้กำจัดแม่ท้องหรือว่าพยาธิเนาะแล้วอื่นๆเด้คือปากเปื่อยลงเล็บเนาะแบเป็นปากเปื่อยหรือว่าปากผุพองตัวนี้มันก็มีวิธีป้องกันแบบง่ายๆอยู่แล้วพี่น้องเฮาก็มีวัคซีนเนาะสามารถซักวัคซีนป้องกันพยาธิตัวนี้ได้มันก็บ่ได้ซักหลายเนาะมันก็มีแต่ปีหนึ่งซักสองครั้งเนาะทุกๆหกเดือนเฮาซักเข้าไปโลดเนาะตัวนี้ก็ถือว่าป้องกันได้ดีอ่าแล้วบัดนี้พยาธิอื่นๆเด้ความจริงมันก็บ่มีหยังหลายก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยบางครั้งก็บางคนส่งข้อความเนาะหรือว่าสอบถามเข้ามาว่าแบเป็นจังซั่นจังซี่คือเจ็บตาสิเนาะเจ็บตาตาขุ่นตาขาวต้นเหตุหลักๆที่ตาขุ่นตาขาวนี่มันมาจากอ่าบ่อนอยู่บ่อนกินของแบะพี่น้องโดยเฉพาะคอกแบะต้องสังเกตว่าคอกแบะของท่านนั้นสะอาดหรือบ่เนาะต่ำเกินไปบ่อายขี้อายเหี่ยวมันขึ้นมาอันนี้มันสาเหตุหลักๆที่เฮ็ดให้แบะเจ็บตาตาขุ่นตามัวเนาะแล้วบัดนี้เว้าเรื่องเป็นหวัดเป็นไอเนาะเป็นหวัดเป็นไอนี่ก็เป็นได้ง่ายเนาะถ้าหากว่าคอกแบะท่านอยู่บ่อนโล่งแล้วบ่มีหยังบังในเวลาฝนตกหรือว่าลมหนาวพี่น้องถึกละอองฝนในเวลาตอนคืนโดยเฉพาะเนาะหรือว่าตอนเช้าช่วงอากาศเย็นๆสามารถเฮ็ดให้แบป่วยเป็นหวัดเป็นไอได้เนาะคันเป็นหวัดเป็นไอแล้วก็สามารถอ่าลงปอดได้ฉะนั้นตัวนี้ตัววิธีป้องกันง่ายๆก็คือเวลาฝนตกเนาะท่านควรจะมีผ้ากันแสงหรือว่าผ้าหยังต่างๆเนาะบังลมบังละอองฝนให้มันให้มันอยู่ได้แบบอบอุ่นเนาะตัวนี้ อันนี้ถือว่าป้องกันแบบต้นเหตุเลยพี่น้อง คันปะปล่อยให้แบ้ทานเจ็บป่วยไปแล้ว สิมาปัวนี่ยากสุดเลยเนาะ เว้าเรื่องปัวแบ้นี่ คันถ้าว่าบางพยาธิ คันใส่ยาทึกเนาะบ่งพยาธิทึกใส่ยาทึก ยาทึกเอ่อพยาธินั้นมันก็จะดีไว้เห็นผลไว้เนาะ เว้าเรื่องแบ้คือว่าตัวอย่างฤดูฝน บางเทื่อแบ้ทานอาจจะเป็นสีซึมๆเหงาๆกินหญ้าบ่เก่ง อยู่ไปอยู่มาก็จ่อยเข้าจ่อยเข้าก็พยาธิอื่นแทรกซ้อนเข้ามาเนาะตาย บางคนอาจจะคิดว่าแบ้นี่ตายห่าเนาะ เพราะว่าก็มีบางท่านถามกันเข้ามาอยู่ว่าป้องกันห่าแบ้ว่าซั่น ความจริงแล้วข้าพเจ้าเลี้ยงมาหรือว่าสอบถามอ่าฟาร์มใหญ่ๆหลักๆเนาะของเพิ่นเพิ่นก็ว่า เว้าเรื่องห่าของแบ้เนาะตายห่าคือเป็ดคือไก่นี่ มันบ่มีอยู่แล้วเนาะ มันอาจจะเกิดจากพยาธิอื่น เฮ็ดให้แบ้บ่แข็งแรง แล้วก็พยาธิอื่นมาแทรกแซงเอ่อมาเนาะแทรกซ้อนเข้าไปแล้วก็เฮ็ดให้แบ้ป่วยแล้วก็ตายไปในที่สุดเนาะ ฉะนั้น มันก็คล้ายๆคือคนนี่แหละเนาะคันถ้าฮักเลี้ยงไปนี่มันฮักมันฮักฮู้พี่น้อง อ่าฮักเฮียนฮู้ค่อยๆเฮียนฮู้ไปว่าตัวใดมันเป็นตัวใดเนาะให้มันใจแยกพยาธิออก ให้มันบ่งพยาธิให้มันออกตัวอย่างว่า แบ้เจ็บท้องให้มันฮู้ว่าแบ้เจ็บท้องเป็นอะไรคือข้าพเจ้าเว้าเนาะตื่นเช้ามาปึ๊บ ก่อน ปล่อยแบ้ท่านต้องสังเกตว่า แบ้มันเป็นอะไรเนาะบางตัวนี่บ่เคี้ยวเอื้องบ่เคี้ยวเอื้องต้องสังเกต ว่ามันมี อ่า หยังผิดปกติกับแบ้ตัวนั้นบ่เนาะ ความจริงแล้วแบ้ทุกๆตัวนี่ตอนมันพักผ่อนหรือว่าตอนเฮาเวลาเฮาต้อนเข้าคอกหั้นเนาะมันจะ นอนหรือว่ายืนเคี้ยวเอื้องเนาะแบ้ที่ว่าแข็งแรงหั้นนะ ก็มีหลายๆอย่างพี่น้อง ก็บ่จักว่าสิอธิบายไปจั่งใดให้มันหมดเนาะ เว้าเรื่องการเลี้ยงนี่ก็ได้ตามประสบการณ์ของเฮาเลี้ยงมา สามสี่ ปี มันจะมีแนวใหม่เข้ามาเรื่อยๆแต่ว่าท่านต้อง ซอกวิธีทางเนาะ จับพยาธิหรือว่าบ่งพยาธิให้มันถึกเท่านั้นแหละพี่น้อง คือข้าพเจ้าเว้าไปหั่นแหละเนาะ โอ้ยมานั่งอยู่นี่ก็ มันยังก็มีเนาะมีฮอตงูพี่น้อง <laughs> งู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 สิให้เบิ่งเนาะ แล่นไปพุ่นแล้ว อืมเข้าไปพุ่นละเนาะ ก็สิประมาณนั้นแหละเนาะเว้าเรื่องแบ้ง่ายๆเนาะความจริงแล้วเป็นหยังจึงพวกเขาเลี้ยงมันจึงแพร่หลายขนาดนี้ความจริงแล้วมันก็ขึ้นกับความพยายามความเอาใจใส่อ่ารักษาดูแลแบ้แล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆพี่น้องการเรียนรู้เนาะเป็นสิ่งสำคัญเนาะท่านต้องเรียนรู้เรื่องพยาธิแบ้นิสัยของแบ้ถ้าท่านเลี้ยงแบ้แล้วเอาใจใส่แท้ๆหั่นน่ะบ่เกินปีหนึ่งพี่น้องท่านจะรู้หลายอย่างเนาะเกี่ยวกับแบะแล้วก็รู้ช่องทางและวิธีทางการจัดการแนวใดเนาะคันถ้ารู้แล้วก็มันก็จะง่ายขึ้นเนาะความจริงแล้วถ้าถ้าถามว่าฟาร์มของเฮานี่ก็มีแบ้ป่วยแบ้ตายอยู่บ่เนาะตัวนี้มันแน่นอนอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยข้าพเจ้าก็บ่ได้เอาเข้ามาทำอิฐก็แรกๆทำอิฐเริ่มใหม่นี่ก็มีแต่สาวปลายแม่เนาะแบ้สาวเจ็ดโตรวมทั้งหมดแล้วแม่พันธุ์หั้นมีแต่สิบเก้าโตเนาะตอนเอามาปีทำอิฐหั้นนะแล้วปีที่สองก็ซื้อเข้ามาเติมสิบสองแม่เท่านั้นแหละที่ซื้อแบ้เข้าพี่น้องแล้ววันนั้นเลี้ยงไปมันก็มีตายมีแท้งอ่าหลายอย่างเนาะก็พยายามทอนมาเรื่อยๆพี่น้องก็จนตอนนี้ก็ได้อยู่ก็สองร้อย สองร้อยกว่าเนาะก็เฮาก็ขายออกแดก็ถือว่าได้รับผลสมควรเนาะก็ถือว่าได้ผลสมควรแต่ว่าต้องได้เอาใจใส่แท้ๆเนาะข้าพเจ้าเลี้ยงแบบเอาใจใส่แบบติดตามอย่างใกล้ชิดแท้ๆนี่เนาะกว่าสิได้มาส่ำนี้พี่น้องคันถ้าหากว่าตัวอย่างเฮาเฮ็ดฟาร์มขึ้นมาซื้อแบ้มาใส่ซื้อตะนางมาล้อมหัวปลูกหญ้าแล้วปล่อยแบ้ปล่อยสัตว์ใส่แล้วจ้างคนเบิ่งข้าพเจ้าคิดว่ายากเนาะสิไปรอดเว้าเรื่องแบ้เด้อันนี้เว้าความจริงเลยพี่น้องยากฉะนั้นต้องได้ลงมือเองเฮาไปศึกษานำฟาร์มที่ว่าเพิ่นเลี้ยงมาแล้วก็ประสบผลสำเร็จขั้นใดขั้นหนึ่งหั่นแล้วเนาะก็บ่ถึงว่าประสบผลสำเร็จก็ไปปรึกษาหลายบ่อนหั่นแหละเนาะเจ้าฮู้หนึ่งข้อยฮู้สองเอาเล็กๆน้อยๆแล้วก็เอาข้อมูลของเขาเจ้าหั่นมาปรับใส่กับฟาร์มของเฮาเองเนาะคันถ้าหากว่ามัน ຄືຂ້າພະເຈົ້າເວົ້າໄປແລ້ວເນາະ ຖ້າເຮົາບົ່ງພະຍາດໄດ້ໃສ່ຢາຖືກນີ້ ຖືວ່າພະຍາດຕົວນີ້ຜ່ານ ເທື່ອໜ້າມາເປັນປຶບ ເຮົາເອົາຢາຕົວນີ້ໃສ່ປົວໃຫ້ມັนຖືກຈຸດ ຖືວ່າຫາຍແນ່ນອນເນາະ ເວົ້າເລື່ອງແບ້ນີ້ ກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ຖ້າທ່ານໄດ້ມີຂໍ້ຂ້ອງໃຈຕົວໃດ ຫຼືວ່າທ່ານໄດ້ມີປະສົບການກ່ຽວກັບການລ້ຽງແບ້ເນາະ ຢາກແຊ ຢາກແບ່ງປັນ ໃຫ້ກະເສດຕະກອນ ຫຼືວ່າຜູ້ສົນໃຈກ່ຽວກັບການລ້ຽງແບ້ນີ້ກໍສາມາດ ອ່າ ກໍສາມາດ ອ່າ ອັນນັ້ນໄດ້ເນາະ ປາພີ່ນ້ອງ <laughs> ເຫັນປາຂຶ້ນຫາດມາກໍເລີຍວ່າ <laughs> เว้าค้างหน่อยหนึงเนาะ ปลาขึ้นพี่น้อง <laughs> น้ำห้วยน้อยๆจังซี่ละลาเนาะ มีป่า เดี๋ยวเราจะให้เบิ่งเนาะ โอเค เอา จังได้ก็เช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้อง ขอขอบใจที่ติดตามนะครับสมคือข้าพเจ้าเว้าไปเนาะ ยินดีให้คำปรึกษา ถ้าท่านได้สนใจเกี่ยวกับการเลี้ยงแบ้นี่ก็สามารถ ทักเข้าหา ข้าพเจ้าได้เนาะ บ่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่าทาง TikTok หรือว่าทาง WhatsApp เฮาก็ได้เนาะ Facebook เฮาก็ได้ โอเค เอาพี่น้อง เจอกันคลิปต่อไปเนาะ สบายดี